ผ่านมา หลงลืม อดีตดีๆที่ ดูดดื่ม รักกันกลับลืม เสียดาย ลำเพลงมาเยือนเหมือนเตือนความจำ สุดที่ จะย้ำ บรรยาย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
สร้างความเสียใจกับพงศ์
เป็นอะไรไปคะ แล้วคนที่ชื่อรำแพน คือใครไปคะ
อินทิรา
เพคะ
พี่มีเรื่องอยากจะบอกเจ้า เจ้าจะโกรธพี่หรือไม่
เล่ามาเถิดเพคะเจ้าพี่
เมื่อ7 ปีก่อน พี่ได้เดินทาง ไปที่หมู่บ้านเจ้าเจ็ด ที่ได้ไปพบหญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลำแพน เราทั้งสอง รักใคร่ชอบขอกัน อยู่กินด้วยกันจนลำแพนตั้งท้องได้7 เดือน แต่พี่ก็ต้องกลับมาที่วังหลวงเสียก่อน โดยที่พี่ได้ให้สัญญากับลำแพนเอาไว้ หากแม้ว่าพี่ ทำธุระทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว พี่จะกลับไปรับลำแพนกับลูก เข้ามาอยู่ในวังหลวงด้วยกัน โดยที่พี่ ได้ให้สายสร้อย กับลำแพนได้เก็บเอาไว้ เพื่อเป็นสิ่งแทนใจ เมื่อยามที่พี่ ได้จับกำนันวัง มาเข้าเฝ้าต่อเสด็จพี่นเรศ เสด็จพี่นเรศ ก็ได้จัดงานพิธีอภิเษกสมรส ให้กับพี่และเจ้าอินทิรา และได้มอบบัลลังก์หลวง ให้พี่ได้ขึ้นครองราชย์ นับตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้พี่ต้องออกว่าขานการเมือง จนไม่มีเวลาส่วนตัวเลย จึงทำให้พี่นั้นลืม ว่ามีเมียและลูกของพี่ รอพี่อยู่ที่บ้านเจ้าเจ็ด พี่รู้สึกผิดต่อลำแพนและเธออินทิรา นี่คือสิ่งที่พี่อยากจะบอกให้เจ้าได้รู้ เจ้าโกรธพี่หรือไม่
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันไม่มีสิทธิ์ ที่จะโกรธเจ้าพี่เลยแม้แต่น้อย ความจริงแล้ว เจ้าพี่เป็นบุรุษรูปงาม ย่อมมีผู้หญิงเข้ามาเป็นธรรมดาเพคะ มันก็ไม่แปลก ที่เจ้าพี่ จะมีหญิงใดมาก่อนหม่อมฉัน แต่ที่สำคัญ องค์กษัตริย์ จะมีเมียสักกี่คน มันก็ไม่ผิดเพคะ ไปเถอะเพคะ เจ้าพี่ไปรับลำแพนแล้วก็ลูก กลับเข้าสู่วังหลวง หม่อมฉันสัญญา ว่าจะช่วยดูแลลำแพน แล้วก็ลูกเจ้าพี่เป็นอย่างดีเพคะ
พี่ขอบใจเจ้ามากนะอินทิราที่เจ้าเข้าใจพี่
ไม่เป็นไรเพคะ
สมแล้วที่เสด็จพี่นเรศได้แต่งตั้งให้เจ้า เป็นราณีแห่งกรุงศรีอยุธยา หมื่นสี หมื่นอารักษ์หมื่นสถาน หัวหมู่ขวด
ขอเดชะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว มีธุระอันใดพระเจ้าค่ะ
เราต้องขออภัยพวกท่านทุกคนด้วย ที่ต้องรบกวนเวลานี้
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
พอดีว่าเรามีเรื่องเร่งด่วน เราต้องการอยากให้พวกท่าน มุ่งหน้า เข้าสู่บ้านเจ้าเจ็ด เพื่อไปรับลำแพนเมียข้า และลูกของข้าเอกาทศรถ มาสู่วังหลวงโดยด่วน